พาไปดูที่สงขลากันหน่อยอันเนี้ยอยากให้จิตดีกับกวางเนี่ยช่วยกันดูหน่อยว่าน้องเนี่ยเข้าไปได้ยังไงสารภาพคือไม่ใช่สารภาพสิสารรูปแบบนี้ลองดูภาพภาพนี้คุณผู้ชมฮะ
อุ๊ย
คือหัวน้องเข้าไปติดอยู่ในเก้าอี้พนักพิงของขอขนส่งที่หาดใหญ่ฮะ
ค่ะ
คือแล้วน้องเนี่ยนะฮะ
อืม
ร้องไห้กระจองงอแงเลยเพราะน้องเนี่ยรูปร่างท้วมแต่ไม่มีใครรู้ว่าน้องหัวเข้าไปติดได้ยังไงติดอยู่ตรงขอบเก้าอี้เนี่ยนะฮะช่องเก้าอี้พนักพิงแล้วเดือดร้อนประสานทางพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเข้ามาช่วยจัดการหน่อยแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสถานีขนส่งเทศบาลนครหาดใหญ่แห่งที่หนึ่งในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับพี่ตำรวจท่านนี้ชื่อ ร้อยตำรวจโทพัฒนวุฒิรุนปักท่านบอกว่าตอนนั้นทำหน้าที่สายตรวจประจำจุดบริการประชาชน
ค่ะ
ที่ขนส่งหาดใหญ่มีชาวบ้านมาบอกมาตามไปช่วยหน่อยแกก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงโอ้โหคือถ้า ถ้าดึงหัวออกเนี่ยน้องเจ็บแน่ๆเลยแต่ก็ยังงงคืออ่ะยังไม่ต้องถามอะไรมากเพราะน้องเนี่ยร้องไห้ตกใจ
เจ็บอ่ะ
อืม
กลัว
ค่ะ
นายตำรวจท่านนี้ฮะผู้หมวดแกเห็นว่ามีน็อตขันอยู่สี่น็อต
ค่ะ
ท่านก็เลยขันออกสี่ตัวปั๊บเอาเบาะออกหัวน้องหลุดออกมานี่ทำให้ดูด้วยแล้วก็บอกทุกอย่างปลอดภัยต้องชื่นชมเลยนะฮะนี่ตำรวจเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนจริงๆเราก็ถามว่าเอ้าแล้วคุณพ่อคุณแม่ปล่อยหนูน้อยสี่ขวบเนี่ยไปหัวติดได้ยังไงแล้วเข้าไปเล่นทำไมในขนส่งหาดใหญ่
อืม
เราเจอคุณพ่อด้วยคุณพ่อชื่อวีระสายวารี คุณพ่อแกขับรถตุ๊กๆนะนะอยู่ที่ขนส่งหาดใหญ่นี่แหละแล้วก็บอกว่าพาน้องมาเล่นเป็นประจำจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าลูกหัวเข้าไปติดได้ยังไงแต่เอาละนายตำรวจช่วยลูกออกมาได้ปลอดภัยนะผมก็ขอบคุณมากเลยอ่ะลองไปฟังเสียงของคุณพ่อวีระดูฮะ
เล่นซุกซนนะครับ แล้วก็นั่งเก้าอี้ตัวนี้ไป
ครับ
ผมก็ เอาเท้าแหย่ลงมาแล้วก็ ลงมาแล้วก็ติดที่คอ ผมก็ออกไม่ได้
ช่วง ครับ ช่วงกี่โมงได้ครับที่ว่า
พอดี ช่วงประมาณ บ่ายสอง
อืม ครับ
บ่ายสองโมง
แล้วก็มีใครมาพบเห็นยังไงครับ
ก็ เนี่ยพนักงานขายตั๋วรถเนี่ย
ครับ
แล้วก็ช่วยไปตามตำรวจที่ตำรวจท่องเที่ยวให้เข้ามาช่วยเอาเด็กออก
กว่าจะได้มาช่วยกันนานไหมครับตอนนั้น
ก็ไม่นานครับประมาณสิบนาที
ครับในตอนนั้นคือเจ้าหน้าที่ช่วยกันวิธีไหนครับ
เนี่ยช่วยกัน
ขันน็อต
ขันน็อตเบาะตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วก็เอาเด็กออกมาประมาณยี่สิบนาที
ได้แล้ว
ก็ช่วยเด็กออกมาได้
นี่ฮะเอาจริงๆคือจนถึงตอนนี้คุณพ่อเองก็ยังไม่รู้ว่าลูกสาวหัวไปติดอยู่ตรงนั้นได้ยังไงคือ
ค่ะ
ถ้านั่งอยู่กับพื้นแล้วเอาหัวยัดไปในขอบช่องพนักเก้าอี้เนี่ย
อืม
ก็ถ้าหัวเข้าได้มันก็ต้องออกได้เออ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องออกทางเดิมได้แต่คิดว่าน้องอ่ะน่าจะไหลแบบเอาขากับตัวลงข้างหลังอ่ะ
เออ
อย่างนั้นมากกว่า
อ๋อ
ถลายแบบสไลด์ลงมา
เออเออใช่แล้วน้องตัวเล็ก
ใช่ใช่น่าจะเป็นในช่องทางนั้นมากกว่า แล้วถ้าจะจะเอาขึ้นมันก็ต้องเอาย้อนกลับขึ้นมาทางเดิมอ่ะ
โอ้โห
อืม
แต่ ผู้หมวดท่านนี้
ค่ะ
แกฉลาดนะดูดูปั๊บปั๊บขันขันขันสี่ตัวเอาเบาะออกก็หัวออกตัวออกได้
อืม อืม
สบายใจเฉิบเนี่ยนะฮะ
เออขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกน
ค่ะ
อืม
ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสำคัญและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ